เมื่อดูรูปของคุณตุย้ยก่อนหน้าที่จะใช้โลชั่นสุดซเซฟแล้วกับดูตอนนี้หลายคนคงจะเห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างมากครันนี้เราอยากจะดูว่าตอนเนี้ยคุณตุ้ยเกิอดอาการชะล่าใจอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกว่ามีหุ่นสวยแบบนีแ้แล้วเรารู้สึกอยากจะละเลยตรงนี้บ้างไหมยอมแล้วว่า บางทีมันก็มีบ้างเมื่อเจออาหารที่อร่อยหรือว่าไปเที่ยวยวะคะอาจารย์ก็มีหลุดบ้าง<ะ>เพราะว่ายอมรับว่าอาหารนี่เป็นตัวที่ทําให้เรามีปัญหาตรงนี้นะคะม,มากๆ<ะ>เพรที่สามมื้อท,ทานเต็มเวลาเลยสามมื้อเลยนะคือคนเราเนี่ยนะเวลาถ้าเราจะใช้วิธีการลดน้ําหนักหรือลดสันส่วนด้ววิธีใดก็ตามเนี่ย ไม่อยากให้เราไปนั่งคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งวิเศษมหัศจรรย์ที่จะช่วยทําให้เราเนี่ยสามารถที่หุ่นดีได้น้ําหนักลดได้โดยที่เราไม่ดูแลโตัวเราเองนะคะดันั้นถ้าเกิดว่าคุณตุ้ยได้อย่างนี้แล้วมีกําลังใจอย่างนี้แล้วทีนี้ต่อไปนี้ก็ต้องเริ่มมีวินัยในเรื่องของอาหารใช่ค่ะอาจารย์น,นะคะออ,อาหารเนี่ยไม่ต้องอดการอดอาหารเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะเราสามารถทานอาหารได้ทุกมือ้อครบถ้วนสาม,มื้ออย่างที่ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งมื้อเช้าเนี่ยห้ามงดเด็ดขาด <c oughs> นะครับเพราะเราต้องใช้พลังงานทั้งวัน <c oughs> เพราะฉะนั้นมื้อเช้าเราจะต้องมีนะครับเพียงแต่ว่าหนึ่งคือเลือกประเภทถ้าคนเราเลือกประเภทอาหารทานนะครับของมันของทอดอของหวานของที่เป็นแป้งพยายามให้น้อยเอาไว้เอาเป็นโปรตีนกับผักให้มากอันนี้ช่วยได้ละนะครับ อยากกินข้าวอยากกินก๋วยเตี๋ยวกินมื้อเช้ากินมื้อกลางวันเพราะมันเป็นแป้งซะส่วนใหญ่ใช่ใชกินได้มื้อเช้ามื้อกลางวันแต่หลังเที่ยงนะคะถ้าสามารถที่จะหลีกเลี่ยงแป้งได้เลยกับของหวานหลังเที่ยงไปแล้วจนถึงกอนข้ากกางคืนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากงดเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะงดเด็ดขาดเลยนะคะทานปลาเผา ทานลูกชิ้นที่ไม่ผสมแป้งนะคะทานพวกสันในจะไก่สันในหมูสันในเนื้อสันในปิ้งย่างให้แข็งมันมันโดนเผาผ่านออกไปถูกต้องแล้วเราก็จิ้มน้ำปลาจิ้มแจวแล้วก็กินกับผักที่เราชอบนะคะแต่อย่าไปกินผักรากนะทำไมคะจ๊ะต้องกินผักใบผักรากเนี่ยแป้งนะ Oh. อ๋ออะอย่างเช่นสมมติว่าเผือกอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมีมีความเป็นแป้ง,งอะ<ด>พวกนี้เนี่ยมันเป็นผักรากไงะนะครับเป็นเป็นตัวที่เป็นรากแต่ถ้าเรากินผักกาดขาวกินผักคะน้าอ่ากินใบสลัดกินผักกาดแก้วพวกนี้เป็นผักใบอืมก็จะเป็นไฟเบอร์ไปช่วยในเรื่องของขับถ่ายได้อีกด้วยใช่ะอาจย์เพราะฉะนั้นเนี่ยทานอาหารนะปกติในมื้อเช้าและมื้อกลางวันโดยที่ให้ปริมาณพอเหมาะแล้วก็เลือกประเภทซั แต่พอตอนเย็นเนี่ยงดแปลสิ่งที่คุณตุ้ยได้มาจะไม่สูญเสียแล้วจะไม่กลับมาอีกเลย <คะ S 1> แต่คนบางคนชะล่าใจ<ะ>พอได้อย่างนี้แล้วทีนี้ก็ออืหเช้าก็ประเภทขนมปังสี่แผน่นกลางวันข้าวขาหมูตอนเย็นข้ามันไก่<ค>ะอะไรเงี้ยนะคะ,คะโอ้โหกล้วยบวชชี น้ำกะทิทุเรียนอะไรต่างๆเ oh <ๆ S 2> ต็มที่แต่ละอย่างนี่เป็นตัวเพิ่มและตัวกระตุ้นไขมันทั้งนั้นเลยนะคะมันคือชอบไปคิดว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองได้มานี่เป็นยาวิเศษที่ตัวเองจะทําพฤติกรรมอะไรยังไงก็ได้หลังจากที่มีสิ่งนี้ใช่ใ,ชใชไหมคะ,คะอะแล้วคุณตัวอยกกงบบลังกายป่ะมีค่ะอาจารย์แต่ว่าหนูไม่ย่งตอนนี้กําลังจะแบบพยายามให้เป็นเวลา ต้องทำให้ได้อย่างตามอย่างตาม,ว,ามวันละครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยสามคราสามวันต่อสัปดาห์ <c oughs> เพราะสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันเนี่ยต้องทําให้ได้ได้อย่างน้อยสามวัน <c oughs> แล้ววันนึ่งต้องไม่ต่ํากว่าครึ่งชั่วโมงให้ได้อย่างน้อยวันละสองร้อยแคลอรี่ <c oughs> จะดีกับร่างกายและหัวใจไปพร้อมๆกัน ก็คือเราสวยจากภายนอกแล้วเนี่ยออกกําลังกายก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายภายในได้ด้วยใช่ไหมคะผิวพรรณดีจิตใจมีความสุขคุณตุ้ยเชื่อไหมถ้าคุณตุ้ยเริ่มออกกาลังกายแล้วนะหลังจากออกแล้วติดนะวันไหนไม่ออกแล้วหงุดหงิดบอกให้รู้เลยอ้าวจริงๆริงหพี่เป็นอ่ะใช่เพราะว่าร่างกายเนี่ยจะหลั่งสารออกมาเวลาที่เราออกกําลังกายใช่แล้วมีความสุขมากแล้ววันไหนไม่ได้ออกกําลังกายจะเริ่มมีความ เฮ้ยมันขาดเลยไปได้บปาึงใครเไยไม่ได้งิด <c oughs> อยากไปออกกำลังกาย <c oughs> ใช่ไหมคะ <c oughs> เดี๋ยวนี้แม้แต่ถ้าเกิดไปต่างจังหวัดนะจะจองโรงแรมนะโทรเช็คก่อนมี fitness center ไหม <c oughs> <c oughs> ไปต่างประเทศถามเลยมีฟิตเนสเซ็นเตอร์ไหมแล้วอยู่เปิดขี่โมงเพราะบางทีเราไปต่างประเทศเราจะกลับดึกแกเรากลับสามทุ่มสี่ทุ่มถ้าเกิดเขาบอกว่าโอ้ของเขา24 hours เขา24ชั่วโมงเราจะจองโรงแรมนั้นอยู่นี้เป็นอย่างนี้แล้วนะคุณแสดงว่าอาจารย์เนี่ยแข็งแรงมากๆเพราะว่าไปเที่ยวช้อปปิ้งกลับมาดึกๆเนี่ยก็ยังสามารถออกกำลังกายได้อยู่แน่นอนมันเป็นวินัยมันต้องทำเป็นวินัยค่ะอาจารย์อย่างนั้นต้องอย่าลืมนะหนูเคยทำครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยหายไปประมาณสักเดือนหนึ่งพอจะไปเริ่มใหม่เหมือนเหมือนมันเป็นเรื่องที่ยากมาก คนแน่นอนคนออกกำลังกายรอบแรกนะคะบางทีเนี่ยเครื่องออกกำลังกายบางอันบอกเพียงวันละสิบนาทีเท่านั้นเรานั่งดูยังไม่ห้าเลยเหนื่อยที่แล้วยังไม่ห้านาทีเลยคือด้วยร่างกายเราอาจจะยังไม่ไม่ปรับตัวไม่ได้กับการออกกําลังกายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะท่านาทีมันก็ยากเอาล่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวลองเล่าพฤติกรรมของการใช้โลชั่นนี้อย่างตอนนี้คิค้าทำอะไรยังไงบ้างแต่ละวันแต่ละวัน คือเริ่มจากคือตอนเช้าเนี่ยตอนนี้ออกกําลังกายประมาณสักสินาทีนะคะจย์ก่อนท่าก่กอนออกกําลังกายคือจะทาก่อนก็คือทาทาแล้วก็อาจจะยกแข้งยกขาหรือยกขาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะคให้มันได้ยืดแล้วก็ได้มีการได้กล้ามเนื้อขึ้นมาตรงนี้เริ่มจากต้นแขนนี่ก็ทาทาขึ้นทาขึ้นทาขึ้นหมดเลยอ,อย่างถ้าเป็นถ้าเป็นตรงขออนุญาตนะคะจย์บริเวณเอวเนี่ยก็จะทาแบบทาเข้าไปทาแบบนี้ค่ะ ใช้เซิร์งกัิบเซเซิร์งกัิบไปได้ไหมบังบงบงทีแถ้าเกิดว่าหนูมีเพลงมันๆหนูก็ซ้ายขวาเซิร์ไปเลย่ไหมมีความสุขในการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยมีความสุขในการได้ใช้วันไหนไม่ได้ทำแบบนี้มันก็รู้ว่าเออเราขาดอะไรไปบางอย่างอะไรอย่างี้ใช่แล้วเพลงเช่วยเนาะเพลงช่วยค่ะต้องมีเพลงค่ะแล้วแต่ละส่วนเนี่ยเรามีวิธีการนวดที่แตกต่างกันไหมคะเ่นิดหน่อยอะต้องมีเทคนิคของแต่ละส่วนใช่คะอย่างเช่นต้นแขนอย่างเงี้ยเราก็จะเน้น ทาขึ้นทาขึ้นอย่างเงี้ยยกแบบเนี้ยคอาจย์ทาขึ้นทาขึ้นทาอย่างเงี้ยนะคะไม่งั้นก็จะห้อยก็คือลูบขึ้นอย่างเดียวนะไม่งห้เป็นแขนขึ้นยายไงทำทำมือแบบแบบเนี้ยค่ะเป็นอุ้งมืออุ้งมือมันจะได้เต็มแล้วก็ครีมจะซึมเร็วแล้วรู้สึกว่ามันต้องเสียเวลาเยอะบางคนค่ะอย่างเงี้ยมันก็จะก็ไม่จะซึมทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเงี้ยป๊บป๊บป๊อ,ปอ,อย่างเงี้ยมัรู้สึกระชับในส่วนของท้องแขนใช่ค่ะทำให้ท้องแขนเรากร็แซบขึ้นด้วยนะคะอย่างนี้ยังเป็นหน้าท้องเนงงี่ยพอดีมันไม่อยางเนี้ยังหน้าท้องก็อย่างเงี้ยทาขึ้นทาขึ้น,นจริงเมื่อก่อนก้าใส่แม่ชุดถึงขัเดเน,นี่ยหนูขออนุญาตนะหมดสิทธิ์แล้วค่ะอาจารย์ตอนนี้ก้าใส่รอลเอวเป็นเท่าไหร่ล้คะ ตอนนี้ยี่แปดจากเท่าไหร่คะจากเออสามสิบสามสิบเป็นยี่แปดแล้วค่ะตอนนี้ดูมีส่วนเว้าวส่วนโค้งมากเลยนะคะใช่ค่ะอืมค่ะแล้วแต่ละส่วนเนี่ยสนใจถึงวิธีนวดอยู่แต่ละส่วนนี้ใช้เวลาในการนวดนานไหมคะคือแล้วแต่ว่าถ้าวันไหนเราไม่รีบเล่นเนี่ยเราก็ทาไปเรื่อยๆได้ถ้าวันไหนรีบร,บ,ร,บ,รบก็คือประมาณสิบห้าทีหรือสิบนาทีต้องต้องเรียบร้อยทุกส่วนแล้ ก็โดยแบบปุ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเทครีมพอประมาณแล้วปึ๊บทาปุ๊บง่ายๆส่วนประมาณ5นาทีประมาณนี้ยแต่ละส่วนอะนะคะอาจารย์แล้วกว่าโลชั่นซึมเข้าสู่ผิวนี่นานไหมคะไม่นานอ่ะถ้าดําทําวิธีนะคะอย่างเงี้ยพยายามผลักทํามือแบบเนี้ย่ะทํามืออุ้งมือแบบเนี้ยให้สอนเนี่ยมือเนี้ยหรือเป็นเทคนิคส่วนตัวตอนแรกตอนแรกก็คือว่าพอทาแล้วทาแบบ อย่างเงี้ยเหมือนมันช้ก็ส่วนใหญ่ทุกคนถ้าทาโลชั่นก็จะกดๆรูปๆอย่างนั้นน่ะมันความรู้สึกหรือแล้ว่คุณต้ไปเอามือไออแบบเพทอย่างนี้มาจากไหนเหมือนเหมือนเคยลองแล้วมันรู้สึกว่าถ้าแบบนี้มันช้าแล้วมันรู้สึกเมื่อยด้วยอ๋อหรอวาทแบบปึ๊บป๊บมันก็เลยสนุกสนานจะมันจะมีเพลอไวหงแล้วหรือแบบนี้อาจจะช่วยในการแบบกระตุ้นกระตุ้นเนื้อขอเราด้วยเปล่อคะอย่างเงี้ยทำมือประมาณเนี้ยทำเองหรือมีใครสอนให้เนี่ยตอนแรก ก็ดูจากเทปนะคะดูจากซีดีการนวดลหลายๆท่านก็ลองมาประสานดูเพราะว่าเมื่อก่อนที่เคยเรียนกับชาวต่างชาติอะเรื่องการนวดสรีระเนี่ยก็จะมีลักษณะการนวดแบบไปแบบเนี้ยค่ะจพอปรากฏว่าช่วงหนึ่งหายไปแล้วก็ไม่ได้ทําแล้วก็ลองลอง,ลองทำแบบนี้รู้สึกว่ามันซึมช้านะคะจย์บางทีเราเรียบเร่งเนี่ยมันก็มานั่งปั่นอย่างนั่นแหละไม่ไม่ซึมแักเทเรื่องความที่แบบเออลองลองหลายๆอย่างดูปรากฏว่าแบบเนี้ยแบบนี้มันทําให ซึมเร็วซึมเร็วขึ้นอย่างเงี้ยผู้ปัญญาชาวบ้านใช่เยอาจจะเป็นแบบว่าประสบการณ์ตรงจากการใช้ด้วยตัวเองนะคะค่ะระเบิดกันนะดีค่ะจ้าเพราะว่าในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้คุณตุ้ยมาเล่าถึงเคล็ดลับดีๆในการใช้โลชั่นสูตร Slim Safe กันต่อค่ะหญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วนกับปฏิบัติการลดกระชับเรืนร่างเพื่อเอวหวั่เข้ารู ลดลง2 4ถึง4นิ้วใน1ชั่วโมงด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลกคุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ท,ทันทีพร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริงสำหรับโลชั่นนะครับสูตร Slim Safe เ,เนี่ยเอาเป็นว่ามีปัญหาตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นค่ะนะคะแล้วคุณต้ใช้ตรงไหนบ้างล่ะ เริ่มแรกก็คือหน้าท้องกับตรงนี้แต่ตอนนี้คือทาทั้งตัวอ๋อทาเป็นบอดี้โลชั่นได้เลยค่ะถ้าถ้าเกิดว่าใครผิวแห้งมากก็เสริมเข้าไปนิดหน่อยได้อ๋อแสดงว่าตอนแรกเนี่ยคุณตุ้ยตั้งใจที่จะแก้ปัญหาบริเวณส่วนนี้ของตัวเองอย่างแรกเลยใช่ไหมคะใช่แล้วหลังจากนั้นพอตรงนี้ได้ผลแล้วก็ใช้ส่วนอื่นต่อหรือว่าใช้ต่อกันไปเลยก็คือใช้ส่วนอื่นต่อก็คือเห็นว่าส่วนที่เราทาเนียนขึ้นมาแสดงว่าแทนบอดี้โลชั่นไปเลยแทนบอดี้โลชั่นไปเลย แสดงว่าช่วยเนือเจากเรื่องรูปร่างถ้ามันช่วยเรื่องผิวแห้งด้วยเหรอคะด้วยค่ะอาจารย์ผิวจะเรียบเนียนขึ้นกระชับขึ้นนะคะอ,อันนี้คือท่านคะใช้โลชั่นสูตรสลิมเซฟเพียงตัวเดียวหรือว่าใช้บอดี้โลชั่นอนื่นๆร่วมด้วยตอนนี้จะใช้วันไหนคะที่อากาศเย็ยนมากๆหรือแอมเย็นเนี่ยเราก็จะใช้บอดี้โลชั่นร่วมด้วย<อ>แต่เมื่อก่อนคือแบบใช้บอดี้โลชั่นเยอะมากค,ค,ครัวนึงจะดูได้ประมาณ3-4วันเพราะเพราะว่าผิวแห้งค่ะอาจารย์แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเนียนนะคะแต่แต่พอมาเริ่มใช้ตัวนี้รู้สึกว่า มันตึงขึ้นพอตึงขึ้นเออลองลองใช้เป็นทั้งตัวดูซิจะเป็นยังไงทั้งหมดใช้เวลามากี่เดือนแล้วเนี่ยก็มาถ้าใช้กันมาจริงๆแบบสนสับสนอนเนี่ยก็ประมาณเกือบปีแล้วค่ะจย์แ<อ>ต่ว่าต่อเนื่องมาโดยตลอดใช่ไหมคะต่อเนื่องนี่แสดงว่าใช้ด้วยความมั่นใจเลยใช่ไหมเนี่ยใช้เป็นปีเนี่ยมุ่งมันมมงม่นมากมุ่งมั่นมากเลยค่ะจย์เพราะว่าเหมือนเราได้เจออะไรที่ดีๆแล้วเราไม่เปลี่ยนแลอะไรตอนนี้นะคะอีกอ,อย่างหนึ่งคือ ปริยาณเคียมด้วยบอดี้ลชั่นที่เคยใช้ใช้ผมทาแล้วมันทาแล้วมันซึมหายซึมหายเหมือนกับว่าผิวเรามันมันแห้งมากๆนะคะจั์ปรากฏว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยแล้ก็เลยชอบใช่นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงของคนที่ได้ใช้แล้วใชะแลชั่น o t สุดสลิมเซฟค่โล otion ประชับััส่วนนี้เป็นเครื่องสำอางที่ผลิตจากองค์ประกอบหลักของพืชอาหารของไทย ที่ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพในการลดกระชับสัดส่วนผ่านการทดสอบโดยนักวิษาตสการแพทย์ของไทยว่าใช้ได้ผลปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงโดยมีการพิมพ์เผยแพร่ผลการทดสอบในวารสารนานาชาตินำเสนอในพืชชุมสมุนไพรโลกและได้รับการรับรองจากสถาบันเดิมสแกนของประเทศฝรั่งเศส ว่าสามารถลดรอบเอวได้เกือบ10เซนิเมตรจากการใช้อย่างต่อเนื่อง4สัปดาห์โดยปราศจากผลข้างเคียงใดๆผลิตภัณฑ์นี้เป็นวิวัฒนาการที่ใช้วัตถุดิบของไทยโดยนักวิยาสไทยสร้างงานและอุตสาหกรรมในประเทศไทยได้รับความนิยมจากผู้ใช้ในประเทศไทยแล้ว ส่งออกไปจำหน่ายใน27ประเทศทั่วโลกเพื่อนำเงินตราเข้าสู่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่0890718889 0890718889